การทำเหมืองแร่ในประเทศไทยทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน ผลกระทบต่อระบบนิเวศ กระทบด้านเสียงและฝุ่นจากการใช้วัตถุระเบิด ผลกระทบต่อแหล่งน้ำใต้ดิน และการปนเปื้อนของสารอันตรายในดิน ผลกระทบทางสังคมในพื้นที่และสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง การปนเปื้อนของสารหนูในสิ่งแวดล้อม และการทำเหมืองดีบุกในตำบลร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช การปนเปื้อนตะกั่วในอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ปัญหามลพิษอากาศจากกิจกรรมการระเบิดหินปูนตำบลหน้าพระลาน จังหวัดสระบุรี และการทำเหมืองแร่ใต้ดินแร่โพแทส จังหวัดอุดรธานี และการปนเปื้อนแคดเมียมจากการทำเหมืองสังกะสีในพื้นที่เกษตร รวมถึงกรณีสารพิษจากการทำเหมืองแร่ทองคำในจังหวัดพิจิตรและจังหวัดเลย ผมต้องบอกให้เข้าใจตรงกันว่าการเสนอญัตตินี้และการอภิปรายของผมไม่ใช่ต้องการที่จะต่อต้านการพัฒนา หรือจะมาขัดขวางความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศแต่อย่างใด แต่ญัตตินี้เกิดจากเมื่อผมได้มีโอกาสเดินทางไปพบพี่น้องประชาชนในภาคต่างๆทั่วประเทศ และรับเรื่องร้องเรียนที่สภาแห่งนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนทราบถึงความทุกข์ร้อนของพวกเขา
มาอยู่ได้10 กว่าปีแล้วค่ะ
ระยะเวลาเกือบ 14 ปีของการต่อสู้ เนื่องจากการเผชิญกับความเจ็บป่วยและความเสี่ยงทางสุขภาพแล้ว ความบิดเบี้ยวของกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้อง เห็นได้จากการทำร้ายร่างกาย การข่มขู่ การบังคับ
ละครเรื่องนี้จบลงแบบขมขื่นและพลิกความคาดหมาย เพราะพระเอกนางเอก และพระรองเอกทั้งสองคน ทั้งหมดกลายเป็นตัวร้าย คนที่เจ็บทั้งกาย เจ็บทั้งใจ ก็คือตัวประกอบเล็ก ๆ ที่เรียกว่าชาวบ้าน แต่ท่านประธานนะครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเพราะละครที่ผมเล่าไปทั้งหมด เนื้อหามันดันไปคล้ายกับเหมืองแร่อมก๋อยที่เชียงใหม่ คล้ายกับเหมืองทรายแก้วปราจีนบุรี คล้ายกับเหมืองหินอีกหลายที่ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ และยังมีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่มีปัญหาไม่เห็นหัวประชาชน
ภาคใต้บ้านผมรู้จักกันในนามของการระเบิดหินเพื่อการก่อสร้างครับเข้าใจกันง่ายๆที่สุดหลังจากที่เราหมดเหมืองแร่ดีบุกไปที่หลายหลายจังหวัดทั่วภาคใต้ก็เป็นคำถามอีกเหมือนกันแล้วครับว่าเราขุดแร่ดีบุกเอาไปขายแต่ว่าบ้านเมืองเราทำไมยังพัฒนาไม่ทันคนอื่นเขาที่เขายาลอจังหวัดยะลาที่มีปัญหาเคยเข้าคณะกรรมาธิการมาแล้วอดีตอธิบดีก็ไปเซ็นสุดท้ายอธิบดีกรมศิลปากรปัจจุบันก็แก้ไขได้สำเร็จนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงตัวข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั่นแหละครับถ้ามีหลักธรรมาภิบาลถ้ามีการเปิดเผยข้อมูลถ้าไม่มีการมุบมิบกันปัญหาไม่เกิดครับชาวบ้านไม่มีร้องเรียน พื้นที่ภูเขาพื้นที่ที่รับสัมปทานหลายที่นะครับเมื่อไปทำลายแหล่งโบราณคดีแล้วเนี่ยเสียหายแล้วถามว่าใครรับผิดชอบครับกระทรวงอุตสาหกรรมกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เคยเป็นโจทก์ร้องเรียนไหมครับหรือกรมศิลปากรเคยฟ้องเรียกค่าเสียหายไหมครับไปทำลายแล้วนะมันมูลค่าเนี่ยคิดไม่ได้หรอกครับ
เมื่อวานพี่น้องชาวจังหวัดเลยได้มายื่นข้อร้องทุกข์กับผมในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพี่น้องชาวจังหวัดเลยมีความกังวลเมื่อปี 2549 ได้คัดค้านว่าการดำเนินการที่ไม่มีส่วนร่วมเนี่ยชาวบ้านกังวลว่าจะกระทบต่อวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นบริเวณการทำเหมืองดังนั้นพี่น้องกลุ่มรักบ้านเกิดได้คัดค้านมาโดยตลอดความไม่เป็นประชาธิปไตยในช่วงนั้นท่านทราบไหมครับว่าบริษัทผู้จะสัมปทานเนี่ยได้ดำเนินฟ้องร้องคดีความเอาผิดพี่น้องชาวจังหวัดเลยที่ใช้เวทีที่เป็นประชาธิปไตยเพื่อตรวจสอบไปหลายคดีกันแล้วกันครับผมก็จะบอกท่านประธานว่านั่นคือการปิดปากพี่น้องประชาชนสาเหตุทั้งหมดนี้นะครับผมคิดว่ามันเกิดจากกฎหมายเกิดจากพรบแร่ฉบับเมื่อปี 2560 ไอ้ที่ไปลดขั้นตอนลดระยะเวลาลดการพิจารณาคำขออาญาบัตรและประทานบัตรเอื้อต่อผู้ประกอบการพรบแร่ฉบับนี้ไปลดหลักเกณฑ์การฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทั้งๆที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มีผลกระทบในวงกว้างไม่รวมถึงการทำ EIA เพื่อนสมาชิกบอกว่าเป็นแค่พิธีกรรมเป็นแค่ทำเพื่อให้รับรองให้ผู้ประกอบการได้รับการประกอบการโดยเร็วดังนั้นการทำเหมืองแร่เมื่อมีผลกระทบต่อทั้งพี่น้องประชาชนและสิ่งแวดล้อมการดำเนินการต้องมีความละเอียดอ่อนการทำเหมืองแร่ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมแต่เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องความเป็นประชาธิปไตยต้องมีการมีส่วนร่วม
ในพรบแบ่งเหมืองออกเป็น3ประเภทเดี๋ยวผมให้ดูต่อไปนะครับแต่ในพรบไม่ได้บอกนะครับว่าให้ทำ buffer zone เฉพาะเหมืองประเภทที่3ครับบอกให้ทำ buffer zone กับเหมืองครับใครเป็นคนบอกให้ทำแค่เฉพาะเหมืองประเภทที่3ครับแล้วมาดูข้อ5กำหนดว่าอะไรครับบ่อเหมืองต้องห่างจากชุมชนไม่น้อยกว่า300เมตรครับเดินกี่ก้าวครับเนี่ยโรงแต่งแร่หรือโรงประกอบโลหกรรมครับไม่น้อยกว่า500เมตรครับโรงเก็บหางแร่ครับไม่น้อยกว่า500เมตรครับท่านประธานที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิท่านประธานเคยมีเหมืองแร่โปแตสครับก็ยังมีอยู่เลยนะครับ ทำที่วางหางแร่ครับซึ่งเป็นเกลือที่นาแถวๆนั้นครับปลูกนาปลูกข้าวไม่ได้เลยครับท่านประธานดินเค็มหมดครับชาวบ้านต้องเปลี่ยนเป็นนาเกลือครับแล้วนี่ครับหางแร่500เมตรนี่ครับเหมืองแร่ประเภทที่3มีอยู่ประมาณนี้ครับเหมืองแร่ถ่านหินครับเหมืองแร่ใต้ดินครับเหมืองแร่กัมมันตรังสีครับใครบอกครับว่าให้ทำพื้นที่กันชนไก่แค่เหมืองเหล่านี้เท่านั้นสไลด์ถัดไปครับสรุปนะครับ พรบแร่ฉบับใหม่นะครับยังคงเอื้อนายทุนครับแถมลดค่าธรรมเนียมให้กับนายทุนคนดีซะด้วยครับอ้างเรื่องอุบัติเหตุมาลดหย่อนได้ครับไม่ให้ความสำคัญกับประชาชนปัญหาเก่าครับนายทุนฟื้นฟูเฉพาะพื้นที่ทำเหมืองก็ยังเป็นอย่างนั้นครับการตีความพื้นที่กันชนไม่ยึดโยงกับประชาชนเลยครับพื้นที่กันชนเนี่ยครับเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วครับจนแทบไม่มีประโยชน์
และที่ผ่านมากระบวนการชดเชยเยียวยาเป็นไปด้วยความยากลำบากมากนะคะ หรือบางครั้งก็แทบอาจจะไม่มีเลย ถึงแม้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นต่อให้เราจ่ายเงินชดเชยให้ประชาชนไปเป็นล้านนะคะ เราก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนกลับคืนมาได้ค่ะข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของโครงการเหมืองแร่ทรายแก้วคือ บริษัทเอกชนผู้ขอประทานบัตรเหมืองแร่ มีนักธุรกิจระดับบิ๊กเนมเป็นกรรมการและถือหุ้นในบริษัทค่ะ ซึ่งปัจจุบันกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนในบริษัทนี้ มีความสนิทชิดเชื้อกับนักการเมืองระดับบิ๊กบิ๊กตำแหน่งใหญ่โตในพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล ไม่ทราบว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่ ที่นักการเมืองใหญ่บิ๊กเบิ้มคนนั้น ก็นั่งเป็นประธานองค์กรสาธารณะป่าผืนใหญ่แห่งหนึ่งของ 5 จังหวัดในภาคตะวันออกซึ่งใกล้กับโครงการนี้ตั้งอยู่ค่ะ
เรากำลังพูดถึงเรื่องของการใช้พลังงานที่สะอาด เรากำลังพูดถึงเรื่องของความยั่งยืน เรากำลังพูดถึงเรื่องของความมั่นคงทางอาหารและยา เพื่อที่จะทำยังไงให้โลกใบนี้ คนในประเทศนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ถ้าหากว่ากระบวนการต่างๆ เหล่านี้ไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภาพสุดท้ายนะครับ เราจะเอายังไงครับในเรื่องที่ดินเรื่องความมั่นคงเรื่องความยากจนนะครับ เหมืองตัวนี้นะครับหลังจากมีการขุดมีการทำแล้วเนี่ยกระบวนการเยียวยาที่เกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่ามีตัวอย่างแม้แต่กรณีคริตตี้ครับวันนี้ก็ยังไม่จบครับ เยียวยาคนได้แต่ว่าอาหารที่อยู่ในปลาในข้าวในนาในปูเนี่ยมันยังสะสมอยู่นะครับ ผมถามว่าคุ้มค่าไหมกับการได้รับเงินค่าประทานบัตรกับการที่จะต้องเยียวยาชีวิตของผู้คนและทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ยาวนาน
การฟื้นฟูมลพิษของประเทศไทยเนี่ยเมื่อเราเทียบกับมาตรฐานทั้งในแง่ของกฎหมายเทคโนโลยีการมีส่วนร่วมของประชาชน ความรับผิดชอบของผู้ปล่อยมลพิษ และก็มาตรฐานการดำเนินการฟื้นฟูนะครับเมื่อเราเทียบกับนานาชาติแล้วยังถือว่าต่ำมาก และเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และเรื่องเดิมครับ ในความสบายตัวของนายทุน ในกรณีที่เกิดขึ้นในการฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ว่าทำไมเราต้องมีญัตติในวันนี้นะครับ เวลาที่ทุกท่านได้ยินคำว่าคดีลำห้วยคลิตี้หลายคนคงอุทานเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเรื่องนี้ยังไม่จบอีกเหรอ เหมืองนี่ทำตั้งแต่ก่อนผมเกิดนะครับปี 2518 แต่เรื่องนี้ยังไม่จบครับท่านประธาน 2510 เริ่มต้นทำเหมืองนะครับแต่ชาวบ้านชนะคดีในปี 2560 ปิดเหมืองในปี 2541 ใช้เวลา 20 ปีกว่าจะมีการฟื้นฟูคำถามคือ 20 ปีนั้นชาวบ้านที่คริตี้อยู่กันยังไง ความล้มเหลวที่ 1 ก็คือการฟื้นฟูมีราคาที่สูงมากกว่าการป้องกันอย่างเทียบไม่ได้เลยนะครับ นอกจากจำนวนเงินที่ใช้มากกว่า ผมกำลังหมายถึงชีวิตของคนแต่ละคน ครอบครัวแต่ละครอบครัว เศรษฐกิจชีวิตการทำมาหากินของประชาชนที่เสียหาย ผมไม่รู้ว่าเราจะตีค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นหัวของชาวบ้านที่เป็นคนด้อยโอกาสหัวละ 200,000 ก็ดูจะเยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นลูกหลานของคนในเมืองผมว่า20 ล้านก็ไม่พอ การฟื้นฟูที่ล่าช้ามาก และถ้าประชาชนที่คริตี้ไม่เรียกร้องนะครับ การฟื้นฟูไม่เกิดนะครับ ปัญหาเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2518 แต่การฟื้นฟูเริ่มต้นที่ปี 2560 นี่แปลว่าอะไรครับ ถ้าประชาชนไม่ต่อสู้เรียกร้องการฟื้นฟูจะเกิดขึ้นหรือไม่ ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรมนะครับ
อยากเรียกร้องนะครับผ่านท่านประธานไปยังประชาชนทุกคนและข้าราชการนะครับว่าขอให้คิดถึงประชาชนเป็นหลักนะครับไอ้เรื่องการฟื้นฟูอยากให้เขาเนี่ยเข้ามาทำด้วยนะครับเพราะเขาเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นคุณเป็นข้าราชการเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ย้ายไปที่อื่นก็อยากให้ประชาชนเป็นที่ตั้งในใจของทุกคนนะครับอยากชักจูงให้ส.ส.พรรคอื่นสมาชิกร่วมสภาท่านอื่นนะครับอยากให้ตั้งคณะกรรมาธิการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อว่าศึกษาปัญหาที่มีทุกพื้นที่นะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหรือแม้กระทั่งภาคใต้เองผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสภาที่สภาต้องทำและมันต้องจบในรุ่นเราครับการมีส่วนร่วมของประชาชนต้องมีมากขึ้น
สำหรับการอภิปรายครั้งนี้ ผมขออุทิศแด่ธรรมชาติและสรรพสิ่ง ที่ถูกทำลายลงเพราะเหมืองแร่คนที่ตายจากเหมืองแร่คนที่เจ็บป่วยพิกลพิการเพราะเหมืองแร่คนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากเหมืองแร่คนที่ติดคุกถูกจองจำสูญเสียอิสรภาพจากเหมืองแร่คนงานเหมืองแร่ทุกยุคทุกสมัยที่ถูกกดขี่ขูดรีดแรงงานจากรัฐและนายทุนเหมืองแร่คนที่ต่อสู้คัดค้านโครงการเหมืองแร่ทุกแห่งหนทั่วประเทศไทยคำอุทิศที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นคือการถอดบทเรียนจากการทำเหมืองแร่ในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งเป็นผลกระทบจากการดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ขาดดุลยภาพคุณภาพและก็เสถียรภาพจนนำมาสู่การสร้างความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมการละเมิดสิทธิมนุษยชนและสิทธิชุมชนของพี่น้องประชาชนที่ไร้อำนาจที่จะต่อรองกับรัฐและทุนได้อย่างเสมอภาค